สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ Morningtalk SSN 11 ในสัปดาห์ทีมชาติ
ครับ
นะครับ เมื่อคืนนี้ก็มีเตะกันพรึบพรับ
ใช่แล้วฮะ
นะฮะมีผลบางคู่ก็ช็อกพอสมควร
โดยเฉพาะ
อย่างสกอตแลนด์
<laughs> โดนคาซัคสถานถล่ม 3-0 นะ
<laughs> นะ
โอ้โห
คาที่นะฮะ
แย่มากแย่มากเลย
ยังดีไม่ใช่ในบ้านตัวเองไปเยือนเขา
ใช่นี่ไปเยอะ
นะ เปิดประเดิมเลย คือเตะเร็วด้วยไอ้คู่เนี้ย
เตะก่อน เป็นประเด็นที่พูดถึงก่อนไปเลย
ไป 3-0
น่าจะเป็นหนึ่งในเกมที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสกอตแลนด์ได้เลยอะ
ใช่ สกอตแลนด์ตัวไม่ได้แย่นะ ผมว่าคือมันก็โอเคอะถึงแม้ว่าแอนดี้โรเบอร์สันไม่ได้ลงก็ตาม
ครับ ใช่ใช่ ถูกต้อง
นะฮะ
แม็กโทมิเนลงสำรองด้วย
นะครับอ่ะก็แพ้ไป 3-0 คือคาซัคนี่ทีมอันดับ 117 ของโลกอะ
เหลือเชื่อ
เฮกันแบบโอ้โหมันได้แชมป์
เหลือเชื่อครับเหลือเชื่อ
นะครับอ่ะอันนั้นก็คือเรื่องของ ฟุตบอลเมื่อคืนนี้นะครับ เป็นฟุตบอลต่างประเทศ ส่วนในบ้านเราก็มี พิธีพระราชทานเพลิงศพของคุณวิชัยด้วย
ครับผม
นะครับ ก็คงได้เห็นภาพบรรยากาศกันไปบ้างแล้ว
คน
นะฮะ
ดังทั้งในวงการฟุตบอล คนใหญ่คนโตในบ้านเมืองไปกัน
คือทั่วบ้านทั่วเมืองไปกันหมดเลย
ครับผมใช่
นะครับ รวมทั้ง รัชกาลที่ 10 ด้วยนะฮะอ่ะมากันที่เรื่องอื่นๆบ้างดีกว่าผลบอลเมื่อคืน
ครับ
พูดผลบอลให้จบเลยแล้วกันคุณก๊อฟ
ฮอลแลนด์ในฟอร์มดุมากเลยนะครับถล่มเบลารุสไป
ครับ
4-0
ฮะ
โอ้โห เด็กหงนี่ฟอร์มดีนะ
เมมฟิสเดอปาย2ดอก
แล้วก็มีจีจี้
ไวนันดุม
แล้วก็มีเฟอร์กิลฟันได
โอ้ฟันไดปิดท้าย
นี่กำลังขึ้นหม้อจริงๆนะ
นะ เจ้าเวหา
เจ้าไปหา 50 กว่าวินาทีก็นำแล้ว 1-0 ฮอลแลนด์ชุดนี้มาดีจริงๆนะครับ
ครับ
ไอร์แลนด์เหนือชนะเอสโตเนีย 2-0 นี่เป็นกลุ่ม C นะ 2คู่นี้นะครับ
ครับ
กลุ่ม E เนี่ย โครเอเชียโดนอาเซอร์ไบจานนำก่อนนะฮะ
ฮะ
แต่ว่ากลับมาชนะได้ 2-1 เกือบจะพลิกล็อกอีกคู่หนึ่งนะฮะ
ครับ
สโลวาเกียชนะฮังการี 2-0 นะครับ กลุ่ม G มี 3 คู่ อิสราเอลเสมอสโลวีเนีย 1-1 มาซิโดเนียชนะรัสเวีย
ครับ
3-1 ออสเตรียแพ้โปแลนด์ ลองให้เดากันดูไหมว่าใครยิง
คู่นี้ต้องพูดถึงหน่อย คือตัวจริงนัดนี้เนี่ยโปแลนด์ใช้เลวันดอฟสกี้กับอาคาดิอุสมิลิกของนาโปลีใช่ไหม
กับอาคาดิอุสมิลิกลงคู่กัน ใช่
สุดท้ายยิงไม่ได้เว้ย
ต้องถึงมือคริสตอฟปิยอนเต็ก
ต้องถึงมือไอ้เปียกยิซอฟปิยอนเต็ก
แล้วอย่างนี้ผมว่ามิลิกเนี่ยจะสงสัยจะหลุดเอานะฮะ
ครับ ลงมาแล้วยิงประตูชัย
ยิงประตูชัยช่วยทีมชนะออสเตรียได้
ท้ายเกมเหรอ
ประมาณ 69 นะไม่ผิดนะฮะ
ครึ่งหลังนะฮะ
ครับ
อ่ะ กลุ่ม I
ครับ คาซัคสถานก็สกอตแลนด์ 3-0 อย่างที่บอก ไซปรัสถล่มซานมาริโน 5-0
ครับ
เบลเยียมชนะรัสเซีย 3-1 เอเดนาซายิง 2 ลูก
ครับ
เกมนี้นะฟอร์มดี แล้วก็กระชับมิตรทีมชาติเนี่ยซาอุดิอาระเบียแพ้ UAE 1-2
ฮะ
โคโซโวเสมอเดนมาร์ก 2-2 และผลงานอันยอดเยี่ยมของทีมชาติไทยนะครับ ในไชน่าคัพ
ครับ
ชนะทีมชาติจีน 1-0 จากชนะทิพย์สงกระสิน
เล่นดีมาก
ครับ
โดยเฉพาะศิวรักษ์
เหนียว
ถ้าในเกมรับนะคือต้องชมศิวรักษ์เลย
เหนียวหนึบ
หลายจังหวะที่ออกมาตัดบอลเนี่ยดีมาก
ครับ
ตัดสินใจดี
แล้วเป็นคนที่มีความนิ่งตั้งแต่เอเชียนคัพถ้าพูดตรงๆเกมแรกเนี่ยใช้ฉัตรชัยบุตรพรหมก่อน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นศิวรักษ์ก็ดีขึ้น
ครับ
คราวนี้ก็เหมือนกัน
ฮะ
เหมือนจะยึดมือหนึ่งได้ในกรณีที่ไม่มีกวินเนี่ยยังไงก็ต้องเขาแน่
ใช่ก็จะเห็นว่ามีหลายจังหวะที่จีนหลุดเข้ามาเหมือนกัน แต่ว่าศิวรักษ์ก็ออกมาเร็ว
ครับ
ตัดบอลได้เร็วตลอดแล้วก็มีเซฟให้เห็นเยอะด้วย
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง
นะครับ ส่วนเกมรุกเราก็เห็นกันแล้วว่า จีนเอาเมสซี่เจไม่อยู่เลย
ไม่อยู่เลยแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ต้องชมคือธิติพันธ์พ่วงจันทร์เห็นหลายจังหวะว่าการไปอยู่ญี่ปุ่นไม่กี่เกมนะรู้สึกว่าเขาดีขึ้นชัดเจนเลยนะฮะ
ครับ ครับ คือเจ้าเจเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนเลยตัวแบบ
ครับ
สร้างสรรค์เกมรุก
ใช่
จีนก็พยายามจะป้องกันนั่นแหละสุดท้ายก็ต้องตัดฟาวล์อะไรอย่างเงี้ยแล้วจังหวะโต้กลับเรามาแต่ละดอกนี่โอ้โหวูบวาบ
เอามาอยู่ใช่ไหม ครับถือว่าน่าภูมิใจเมื่อวานนี้
นะ อดิศักดิ์เกมนี้ฉีกออกไปด้านข้างเอ้ยมันดูเนียนตาเหมือนกัน
ใช่แล้วก็มีจังหวะประตูแรกก็จ่ายสวยนะจ่ายธิติพันธ์และธิติพันธ์ตบเข้ามาแล้วเมสซี่เจก็ยิงเข้าไป
ครับ เข้าทำแบบเหมือนตามสูตรที่แบบซ้อมมาเลยเนาะ
ใช่ครับใช่แล้วก็มีหลายจังหวะที่ธิติพันธ์ได้หลุดไปเปิดแล้วก็เข้าฮอสไม่ทันอะไรแบบนี้มีโอกาสบุดบิดบุดบิดจะได้ประตูที่ 2หลายครั้ง
นะฮะตบ อืม ครับ มีเจหลุดเข้าเขตโทษด้วยแล้วดึงหลบลูกนั้นโอ้โหจีนหลงหมดอะแต่ยิงมันก็ต้องรีบยิงไปหน่อย
ครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งของ
เออ
เมืองไทยอย่างแท้จริงนะครับ
ก็เลยไม่ห่างตัวผู้รักษาประตู
ครับ อีกคนหนึ่งที่ได้รับความชมเหมือนกันก็คือสารัชอยู่เย็นนะจะมาช่วยให้ทำให้กลางนิ่งขึ้น
ครับ อืม
พอมีสารัชมีธนบูรณ์คณะธิติพันธ์เราจะได้เห็นธิติพันธ์เนี่ยได้เติมขึ้นไปมากขึ้น
อืม
พอเป็นแบบนี้นะ
เป็นพลังไดนาโมอยู่แล้วเจ้านิวเนี่ยนะฮะก็เป็นผลงานที่โอ้โหสุดยอด
เข้ามาช่วยนะ สุดยอด
ไปบุกชนะเขาอีกแล้ว
ล้างแค้นได้สำเร็จนะ
เออนะ
จากเอเชียนคัพ
แต่ตอนเอเชียนคัพที่ดูอ่ะเราสู้ได้อยู่แล้วแค่แบบมันพลาดนิดเดียวเองนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง
สู้ได้สู้ได้ นิดเดียวนิดเดียวมีจุดโทษแล้วก็โดนเปิดโหม่งไปอีกลูกหนึ่ง
อืมนะฮะคราวนี้พอแบบป้องกันเรื่องเกมลูกกลางอากาศอะไรได้ก็เรียบร้อยเก็บชิง
ใช่ และเกมนี้มีสุพรรณทองส่งมีอดิศรพบรักไอเกมที่แพ้ไม่มีตอนนั้น
ครับ อืม นะฮะอ่ะก็เป็นผลงานที่ดีนะครับเราก็เฮ้ยมันเล่นกันแบบนัดหนึ่งแล้วก็เข้าชิงเลยนี่
ครับ ใช่เดี๋ยวขอให้อุรุกวัยมาตามนัดหน่อย
เออ
เจอลูคัสตอเรล่าหน่อยอยากเจออุรุกวัยเนี่ยมันดีตรงที่แบบได้เจอนักเตะระดับโลกหลายคน
เออ ครับ
มาตรฐานมันสูงกว่าอุซเบกิสถาน
อืมเสียดายซัวเรสไม่ได้มา
ใช่ครับ
เจ็บนะครับส่วนจีนก็หงอยๆไป
หน่อยไปคานาวาโรประเดิมนะ
คานาวาโร่ ก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะไม่ได้ตั้งใจจริงๆโค้ชโต่ยนี่ดูดีขึ้นเยอะเลยนะฮะ
ครับ โดนไปโดนไป ครับผม
อ่ะก็เดี๋ยวเราดูกันสำหรับอนาคตของทีมชาตินะครับรวมทั้งนัดต่อไปด้วยที่จะเจอกับผู้ชนะระหว่างอุรุกวัยกับอุซเบย์นะครับอ่ะมาที่ความพร้อมของเกมคืนวันนี้บ้างนะครับ
ใช่ครับ
ในเราเอาอังกฤษมาแล้วกัน
ครับ
นะครับจะเจอกับสาธารณรัฐเช็ก
ใช่
ตอนนี้ถ้าไล่กันจริงๆเช็คใคร
ใช่เอาแบบนึกจริงๆนะแบบตัวเด่นๆเลยอาจจะนึกออกแค่แพทริกชิคคนเดียวอะ
<laughs> เออ ครับ
ที่เหลือนี้ไม่คุ้นหูว่าตามตรงนะครับ
อ่ะ
ส่วน อังกฤษตอนนี้เนี่ยระยะหลังถือว่าตัวเลือกเยอะขึ้นเพราะว่ามีดาวรุ่งผุดขึ้นมาเยอะแจ้งเกิดได้เยอะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยขาดหลายคนนะถอนเพียบเลย
ครับ อืม
ฟาเบนเดลรูเบนลอฟตัสชีกจอห์นสโตลุคชอ
ครับ
เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนมาคารัตฟอร์ดเนี่ยล่าสุดเลยนะฮะแต่ว่ายังมีดาวรุ่งอื่นๆที่เดี๋ยวอาจจะได้ดูผลงานกันคารัมฮัสซันโอดอยเดแคไรส์ที่เลือกอังกฤษจากไอร์แลนด์นะฮะ
ใช่ ครับ
แล้วก็อีกคนนึงก็พวกจอร์ดอนซานโชพวกเบนชิเวลที่เป็นดาวรุ่งที่ติดมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
อืม ครับ
ครับก็มี
เซาเกตนี่ดูชอบซานโชมากนะ
ชอบน่าจะเป็นตัวจริงนะ
ครับ
ผลงานเด่นนะครับส่วนตัวหลักอื่นๆจากฟุตบอลโลกเนี่ยก็แฮร์รี่เคนเดเล่ อัลลี่เฮนโดแม็กควายราฮิมสเตอร์ลิงพวกนี้ก็ยังอยู่ทั้งหมดนะครับ
อืม ครับส่วนกรณีแรดฟอร์ดเนี่ยเซาเกตก็แถลงด้วยบอกว่า คือนักเตะอยู่กับทีมแพทย์มาตลอดทั้งสัปดาห์สุดท้ายก็ได้ข้อสรุปว่าไม่พร้อมนะฮะก็เลยส่งตัวกลับแมนยูไนเต็ดไปเลย
ครับ อืม
นะฮะไม่ได้ลงเล่นแน่ๆเลยทั้งสองเกม
ครับ พักไปเลยนะ
นะครับทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะพร้อมเจอวัตฟอร์ดวันที่30หรือไม่
ครับ
แล้วก็มีเกมกับบาร์ซ่ารออยู่ด้วยนะฮะวันที่ 10เมษายน
ใช่แล้ว อืม
นะฮะคือเจ็บมาเขาบอกว่าเจ็บตั้งแต่เกมกับลิเวอร์พูลอ่ะ
โอ้เกมนั้นก็ที่เปลี่ยนไม่ได้นะ
ใช่แล้วหลังจากนั้นก็คือต้องฝืนเล่นมาตลอด
<laughs> ฝืนเล่น แต่ฟอร์มก็ยังโอเคนะที่ฝืนเล่น
ครับ
อืม
ก็ใช้ช่วงนี้แหละพักไปเลย
ครับ
นะครับนั่นก็คือเรื่องความพร้อมของอังกฤษใช่ไหม
ใช่แล้ว
ฝั่งเช็กก็ เทรนเนอร์นี่ก็คือยาโรสลาฟซิลฮาวีนะครับได้มาเร็กซูซี่กองหลังกลับมาติดทีมอีกครั้งนะครับหลังจากเจ็บในโปรแกรมทีมชาติก่อนหน้านี้นะฮะ
ครับ
ไม่มีโทมัสวัสลิกมือหนึ่งจากเซบีย่าที่ต้องถอนตัวนะครับส่วนตัวหลักอย่างเทโอดอร์เกแบร์เซลัสซี่อันนี้ผมพอคุ้นชื่อแต่อายุก็คงไม่น้อยแล้วแหละนะฮะโทมัสคาลาสองเดเซลุสกาโบเล็กดอสคาว
อ่าครับ อ่า
ยาคุบยังโตแล้วก็พาทิกชิกก็ไม่ใช่ว่าตัวจริงนะโรม่า
ปาดิกชิก ของโรม่า ใช่
ตั้งแต่เชโก้กลับมาก็เรียบร้อยหลุด
เงียบๆไปนะ
จะโดนขายเอาด้วย
ใช่ครับ
นะครับส่วนโปรแกรมวันนี้ก็ไชน่าคัพเนี่ย
อ่า
6:35
เชียร์อุรุกวัยนะ
อุรุกวัยเจอ
ไทยได้เจอทีมใหญ่ๆนะ
อุซเบกิสถานนะครับส่วนยูโร
ครับ
2020 รอบคัดเลือกกลุ่ม A เที่ยงคืนตรงบัลแกเรียเจอมอนเตเนโกรนะครับตี 2:45 อังกฤษเจอเช็กกลุ่ม B โปรตุเกสเจอยูเครนนะครับโดกลับมาติดทีมอีกครั้งนะฮะ
มาแล้วใช่ครับ
ลักเซมเบิร์กเจอกับลิทัวเนียนะฮะแล้วก็กลุ่ม
ครับ
H ตี 2:45 มอลโดวาพบกับฝรั่งเศสอันดอร่าพบไอซ์แลนด์แอลเบเนียพบตุรกีกระชับมิตรทีมชาตินะครับเริ่มตั้งแต่ 5 โมงเย็นนะครับ 5:20 น.ญี่ปุ่นเจอโคลอมเบียเฮ้ยน่าดู
ครับ น่าดูน่าดูน่าดู
นะฮะ 6 โมงตรงนะครับเกาหลีใต้เจอโบลิเวียตี 3อาร์เจนตินาเจอเวเนซุเอลานี่คือข้ามไปเป็นฝั่งอเมริกาใต้ละ 7 โมงเช้าเปรูเจอปารากวัยนะครับ
ครับ
8 โมงเช้ากัวเตมาลาเจอคอสตาริกาแล้วก็ 9:15 เม็กซิโกเจอกับชิลี
ครับผมดูกันยาวๆตั้งแต่ช่วงเย็นไปถึงเช้าพรุ่งนี้เลย
ใช่แล้วก็นอนไปเลยทั้งวัน
ใช่พักผ่อนอ๋อมันเป็นวันเสาร์พอดี
ครับ
ใช่พักผ่อนได้นะครับ
ทีนี้มาถึงข่าวในวงการฟุตบอลกันบ้างเรื่องไหนน่าสนใจที่สุดกันเนี่ย
ผมอยาก บทสัมภาษณ์ริโอก่อนเลยดีกว่าครับ
อ๋อเหรอ
เรื่องนี้ผมว่าน่าคุยที่สุดละ
<laughs> คือเขาจริงๆแล้วมันสัมภาษณ์แบบช่วงติดๆกันเลยนอกจากริโอแล้วเนี่ยเวลูนี่ด้วยอีกคนหนึ่ง
ครับ
ในทิศทางเดียวกันว่า
เออ
ชูมือให้แมนซิตี้ ได้แชมป์
<laughs>
นะฮะคือถามริโอมันก็รู้อยู่แล้วถามสองคนนี้มันรู้อยู่แล้วแทบจะไม่ต้องแบบวัดเลยอะ
ใช่ใช่ เออแต่เขามีเหตุผลของเขานะ
แต่จริงๆ เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันก็น่าจะไม่ชอบแมนซิตี้ด้วยปะวะ
ใช่ยิ่งอยู่ที่นู่นด้วยนะ
มันคู่ปรับร่วมเมืองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
สุดท้ายแล้วริโอบอกว่าผมว่าเนี่ย ผมอยากเห็นแมนซิตี้เป็นแชมป์มากกว่าลิเวอร์พูลนะ
เออเออ
เพราะว่าไอ้กรณีแมนซิตี้เนี่ยเคยเจ็บมาแล้ว
อ๋อคือโดนไปแล้วเออ
เคยผ่านมาแล้วมันคงไม่แตกต่างเลยเท่าไหร่หรอกแต่ถ้ากับลิเวอร์พูลได้แชมป์เนี่ยโอ้มันคงเรื่องอีกแบบนึงเลยอะ
ผ่านไปแล้ว ครับ เอายังไม่เคยเห็นกับแชมป์พรีเมียร์ลีกเอาง่าย
แล้วเขาก็อธิบายด้วยเนี่ยถ้าลิเวอร์พูลได้แชมป์มันก็ย่อมจะเป็นสิ่งที่แหมเจ็บปวดสุดๆสำหรับคนที่ ชอบแมนยู
ๆเป็นแฟนบอล
เป็นแฟนบอลแมนยู เป็นอดีตนักเตะแมนยูแล้วอย่างเขาเองเนี่ยเป็นนักวิจารณ์ด้วย
อ่า ต้องมานั่งพูดถึงอีก
ต้องมานั่งพูดถึงออกอากาศให้สาธารณชนได้รับฟังอีกนะ
<laughs> ครับเออ
จะให้ทำยังไงล่ะมันก็หนักอ่ะเห็นใจกันบ้างนะก็เลยบอกว่าอ่ะซิตี้ดีกว่าเพราะว่าเคยเห็นมาแล้วแล้วเขา
อืม ครับ โดนไปแล้วเจ็บไปแล้ว
เคยเป็นนักเตะในยุคที่แมนซิตี้ได้แชมป์ลีกมาแล้วด้วย
อ่า ครับ
นะครับถ้าได้แชมป์ครั้งนี้ก็ครั้งที่4ใช่ไหมในพรีเมียร์ลีกนะครับบอกว่าถ้าเป็นลิเวอร์พูลเนี่ยคนบางคนที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะโผล่ออกมา
โอเคอ่า อ๋อแบบซุ่มๆนะแฟนแฟนเดอะคอปแบบซุ่มๆเออจะโผล่ออกมา
จากซอกหลืบอะไรประมาณเนี้ย พวกอีแอบจะโผล่ออกมานะแล้วก็ออกมาพูดพร่ำไปเรื่อยอะไรประมาณนี้อันนี้คือคำพูดจากริโอไม่ใช่ผมเองนะ
อ่า ครับ <laughs> ชัดเจนชัดเจนเออเฟอร์ดินานด์นะ
<laughs> โจมตีผิดคนนะ นะฮะบอกว่าเดี๋ยวจะโผล่ออกมาแล้วก็พูดไปเรื่อยนะ
ครับ
ดังนั้นก็เจ็บปวดแน่นอนถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลได้แชมป์เนี่ยสุดท้ายแล้วแต่สุดท้ายเขาก็จบสวย
อ๋อโอเค
บอกว่ายังไงก็ตามท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทีมไหนที่ได้แชมป์ลีกก็ต้องชื่นชมเพราะว่าพวกเขาทำผลงานได้ดีจริงๆ
อืม โอเคแต่ว่าในฐานะนักเตะแมนยูแฟนบอลแมนยูเนี่ย
อืม
ถ้าถามในมุมนั้นเนี่ยเขาก็อยากให้แมนซิตี้มากกว่าแต่ว่าไม่ว่าใครได้แชมป์ก็ต้องชื่นชม
ใช่ ใช่
อืมโอเค
นะฮะประมาณนี้
จบดีจบดีนะจบดีจบ
จบดีจบดี
จบดีจบดี
แต่ใครได้แชมป์ก็เหมาะสมนั่นแหละคือลิเวอร์พูลเนี่ยก็เหมาะสมเพราะว่าสม่ำเสมอด้วย
เหมาะสม ใช่ครับ
ทั้งฤดูกาลส่วนแมนซิตี้นี่โอ้โห
เขามีมาตรฐานของเขาแล้วอะซิตี้พูดตรงๆนะฮะ
มีมาตรฐาน ครับ
เรียบร้อย <laughs> เรียวไปนาน
ยาวเลยเอามายาวๆเลย
ไปไหนต่อดีฮะ
ซารี่ไหม
เอาซารี่แล้วกันซารี่เนี่ยเขาบอกโรม่ายังสนใจอยู่นะ
ครับ
ก่อนนี้ข่าวเงียบๆไปเพราะว่าไปตั้งคาร์โดราเนียรี่แล้ว
อืม
แต่ว่าลอนดอนอีฟนิ่งสแตนดาร์ดบอกว่าราเนียรี่เนี่ยสัญญาถึงแค่จบซีซั่นโอเคมีออปชั่นเซ็นต่อก็จริงแต่ว่าฟอร์มที่ผ่านมาก็ยังไม่น่าประทับใจและดูเอาพูดตรงๆดูราเนียรี่แล้วไม่ใช่กุนซือที่จะได้คุมทีมระยะยาวเท่าไหร่จากผลงานจากทรงระยะหลังนะฮะเขาก็เลยบอกว่าเป้าหมายของโรม่าอันดับหนึ่งคือซารี่
อ่า ครับ
บอกว่าถ้าปลดเมื่อไหร่เดินเรื่องเมื่อนั้นเพราะว่าโอเคกับเชลซีอาจจะผลงานไม่ดีแต่ว่าโรม่าเชื่อว่ากับฟุตบอลอิตาลีเนี่ยเขาให้ความชื่นชมในผลงานของซารี่กับนาโปลีมากๆ
อืม อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นพร้อมติดต่อ
คือลานิเอลี่ก็เป็นแบบชั่วคราวอย่างเงี้ยเหรอ
ชั่วคราวใช่คือเขาบอกมองว่าโอกาสได้สัญญายาวค่อนข้างยาก
ผมเห็นอยู่เมื่อวานว่าไม่ใช่ซารี่คนเดียวแล้วมีอีกคนหนึ่งแต่จำชื่อไม่ได้แต่ว่าซารี่เนี่ยคือเบอร์หนึ่งเลยที่อยากได้
อืม ครับใช่ใช่เขาบอกว่าชื่นชอบผลงานมากแล้วก็สไตล์การเล่นในแบบที่โรม่าอยากได้ด้วย
อืม อืมนะฮะก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับมีเรื่องของสเตฟานลิสไตเนอร์ด้วย
ครับผม
ยอดฟูลแบ็ก
ไม่ใช่ข่าวดีเลยอะ <laughs> บอกว่ากำลังเจรจาสัญญาใหม่
ครับ
กับอาร์เซนอลเพราะลิสไตเนอร์เซ็นมาปีเดียวคือจบซีซั่นนี้ก็ไปเถอะอะไรแบบนี้นะ
ใช่ เออ
อายุ 35 ปีแล้วผลงานไม่ดีเลยต้องยอมรับตามความจริง
อืม
เล่นกองหลังระบบหลังสามก็เล่นไม่ได้เล่นแบ็คขวาก็ช้าไป
<laughs> เล่นอะไรก็ไม่ดี
ไม่ดีทั้งนั้นเลย
จะอยู่ทำไมวะเนี่ย
แต่ว่าลิสไตเนอร์บอกตอนนี้คุยสัญญาใหม่แล้วนะครับอาร์เซนอลมาคุยด้วยแต่ว่าเล่นตัวด้วยนะ
ครับ เออ
บอกว่าจริงๆเนี่ยซีซั่นหน้าอยากลงต่อเนื่องเพราะว่ามียูโร
เออ
2020 รออยู่
ยังจะเล่นอีกเหรอ
เล่นตัวนะอยากเล่นตัวอยากลงเพราะว่าเป็นกัปตันทีมสวิตเซอร์แลนด์ไงเขาบอกก่อนไปยูโรเนี่ยเขาอยากเล่นต่อเนื่อง
อ๋อ ครับ
คือเขาบอกเดี๋ยวจะคุยกับผู้จัดการทีม ถ้าผู้จัดการทีมบอกว่าปีหน้าเนี่ยจะไม่ใช้งานอะไรเงี้ยเดี๋ยวขอพิจารณาอนาคตอีกครั้งหนึ่งนะ
แบ็กสวิตเซอร์แลนด์ไม่มีดีกว่าลิสไตเนอร์แล้วหรอ คือไม่ใช่เขาไม่เก่งนะ
นั่นน่ะสิ
แต่ว่าด้วยอายุอานามด้วยแบบ speed เนี่ย
ถูกต้อง ปีหน้าก็36แล้วนะเอา
เออช้าไปเยอะมาก
จริงๆนะ ถูกตอนนี้เป็นกัปตันทีมอยู่
อืม
นั่นแหละฮะผมก็คิดว่าเราน่าจะถึงเวลาแล้วที่จะแยกทางกันนะครับเพราะอาร์เซนอลมีเมตแลนไนส์กับเอ็กตอร์เบียรินอยู่แล้วด้วย
อืม เออ ใช่
ใช่
วันนี้กลับมาโผล่ที่สนามซ้อมแล้ว แล้วบินไปที่
UAE ด้วยไอ้พวกที่ไม่ติดทีมชาติอะไป
เออ เออ
UAE กันนะสำหรับอาร์เซนอลนะครับ
ครับ
ประมาณนั้นสำหรับลิสไตเนอร์ แบ็คขวาเนี่ยเผลอๆอาจจะไม่ซื้อเพิ่มด้วยซ้ำต่อไม่ได้ลิสไตเนอร์เพราะมี 2คนนี้อยู่แล้ว
อืม ใช่
ส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยอาร์เซนอลอยากได้เพราะว่านาโชมอเรียลกำลังโรยราและอนาคตไม่แน่นอนก่อนนี่มีข่าวตลอดว่า
ครับ นะ
อยากกลับสเปน
เออ
มีข่าวทีมในสเปนตลอดนะครับซึ่ง
ครับ
คนนี้อาจจะเป็นไปได้ยากหน่อยแต่ว่าเอาแบบว่าลุ้นขำๆแล้วกัน
อ่อย
อ่อยดาวิดอาราบา
ครับ
แบ็กซ้ายออสเตรียของบาเยิร์นเนี่ยมีสื่อเขาไปถามว่าอนาคตเนี่ยคุณเห็นภาพตัวเองไปเล่นอยู่ที่อื่นบ้างไหมนอกจากเยอรมนีเขาบอกเห็นนะ
อืม
บอกว่าก็เป็นไปได้แต่ว่าตอนนี้เขาก็ตอบตาม step ว่ามีความสุขดีอะไรแบบเนี้ย
ครับ
แล้วก็เขาให้เลือกด้วยว่าสเปน step แรกก่อนสเปนกับอังกฤษเนี่ยเลือกที่ไหน
อืม
เขาบอก สเปนก็ดูดีเพราะว่ามี2ทีมใหญ่ใช่ไหมบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดแต่ว่าอังกฤษอ่ะคุณก็ต้องอย่าลืมว่ามีทีมใหญ่หลายทีมนะ
ครับ อ่า
นักข่าวเลยถามต่อไปอีกว่าอ้าวได้ข่าวเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลนี่คุณว่าไงคือนักข่าวชงให้หมดเลยสรุปแล้ว
เออ
ดูพาดหัวตอนแรกเนี่ยดีใจนะออกมาพูดว่าโอ้ชอบชื่นชอบอาร์เซนอลอยู่แล้วเขาบอกว่าจริงเขาชอบอาร์เซนอลชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าเวลาคุณเป็นแฟนบอลอะไรตั้งแต่เด็กเนี่ยมันจะอยู่ในชีวิตคุณไปตลอด
เออ ครับ อืม
พูดอย่างนี้แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าจำเป็นต้องมาเป็นนักเตะนะ
ไม่ใช่มาตอนอายุ 35 เหมือนไอ้ลิกสไตเนอร์อย่างนี้นะ
ใช่เขาเลยบอกว่ายังอยู่ในอยู่แบบมันจะอยู่ในชีวิตเขาไปตลอดสื่อเขาเลยมาโยงว่าโอเคเอเมรี่อยากได้แบ็กซ้ายพอดี
อืม ครับ
อาราบาอยากย้ายไหม
ใช่ แล้วอาราบานี่ดีมาก นอกจากแบ็กซ้ายมันเล่นได้หมดเลยอะ
เล่นกองกลางได้ด้วยปีกก็เล่นได้
กลางได้ด้วยขึ้นไปเล่นหน้าเล่นหลังเล่นอะไรมั่วซั่วไปหมดฟรีคิกก็ยิงได้อีก
ใช่ใช่ ก็ อยากได้แต่ว่าเป็นไปได้ยากหน่อยต้องยอมรับ
เออ ครับ
ครับ
ส่วนแบ็กซ้ายคนนี้ง่ายแน่ๆ แล้วก็น่าจะมาแน่ๆแล้วแหละ เดี๋ยวผม
<laughs> ไปโรมเฉยเลย
เตรียมพลุไฟไว้ต้อนรับเลยนะฮะ อาร์เบโต โมเรโน นะครับ ก็สื่ออังกฤษอย่างเดอะมิเรอร์ก็บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยใช้ช่วงพักเบรกทีมชาติ ซึ่งไม่ติดเดินทางไปที่อิตาลีพาที่บ้านไปพักผ่อนที่นั่นอากาศดีกว่าอังกฤษอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ถือโอกาสไปคุยกับลาซิโอด้วย
ครับ อืม ครับผม
เรื่องเซ็นสัญญาย้ายไปร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัว
ใช่แล้วใช่แล้ว
นะฮะ โมเรโนจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้
ย้ายฟรีได้เลยตอนนี้คุยได้แล้วนี่แบบถูกกฎด้วย
ใช่คุยได้แล้ว นี่ถึงขนาดไปคุยเองเลยนะไม่ต้องมา
ใช่ ไม่ต้องมาไปเองเดี๋ยวผมพาลูกไปเที่ยวด้วย
ผมไปเอง อันนี้คือเป็นสื่อรายงานนะครับ แต่ยังไม่มีการยืนยันว่าคุยกันจริงหรือไม่จริงแต่ที่จริงก็คือไปเจอกับลูคัสเลวา
ครับ ถูกต้อง
ซึ่งเขาบอกว่าซีกันตั้งแต่ตอนอยู่ลิเวอร์พูลละ
ครับแล้วก็มีพาลูกไปเที่ยวที่นั่นด้วย
ใช่มีภาพลงด้วย
ใช่
ลูคัสลงภาพเหมือนกัน
ใช่
ว่าแบบ โอ้โห ได้เจอสักทีเพื่อนรักอะไรเงี้ย เพื่อนซี
อ่า มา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 
ผมว่าโดนป้ายยาแล้ว
มามามา
นะลูคัสออกมาสิ เดี๋ยวนายได้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีแน่นอน อย่างเราเนี่ยยังได้เป็นเลยเดี๋ยวมีแฟนลิเวอร์พูลโหวตให้
เดี๋ยวมีคนโหวตได้
นะครับคือนอกจากลูคัสแล้วเนี่ยลาซิโอยังมีหลุยส์อัลเบโตด้วย
ครับ
หลุยส์อัลเบโตก็เป็นเพื่อนร่วมชาติโมเรโนแล้วก็เคยอยู่ลิเวอร์พูลในช่วงที่โมเรโนค้าแข้งด้วย
อืม ไม่ต้องห่วงไม่เหงามีเพื่อนแนะนำแน่นอน
คืออัลเบโตนี่ไปอยู่ลิเวอร์พูลก่อนตั้งแต่ปี
ครับ
2013 แล้วโมเรโนก็ตามมาปี 2014
ก็น่าจะลงตัวนะผมว่าอย่างเงี้ยแล้วก็แบ็กซ้ายโรม่าก็ใช่ว่าจะดีด้วย
แบ็กซ้ายลาซิโอใช่ไหม
เออลาซิโอใช่
จะไปโรม่าซะแล้วเดี๋ยวตบปากเลย
ข้ามทีมซะอย่างนั้นเลย ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เอา
เออนะฮะคือลาซิโอจะเล่นระบบวิงแบ็ก
เออ เออ
และไอ้โมเรโน่เนี่ยมันเหมาะวิงแบ็กเนี่ยเพราะว่าเกมรับมันแย่
โอเคเติมรุกไง แต่ถ้าเล่น4-2นี่ไม่ได้เรื่องนะ โหแต่ถ้าเล่น4-2กับกองหลังลาซิโอชุดนี้ก็คือเละอะ
เออเละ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 
เออโอเค
นะฮะต้องรอเจริญเติบโตก่อน
ครับผม
ยัง ไอ้อะไรนะ ไอ้หลุยเฟลิเป้หรืออะไรนะมันยังจะเลือกอีกว่าไม่เล่นคืออิตาลีเขาเรียกมันไปเล่นอ่ะ
อ่า
U21 อายุมันยังไม่ถึงมันไม่เล่นมันบอกว่ารอทีมชาติบราซิลเรียก
ไม่เล่นด้วย โอ้โห เออแล้วแต่ละกัน
เอาเลย
โอเคเอ้ยแต่ผมว่าเป็นไปได้สูงนะโมเรโน่เพราะว่าฟรีด้วยแล้วก็โมเรโน่อยากย้ายอยู่แล้วแหละ
เออ ครับ แล้วดูทรงแล้วจอร์แดนลูกากูนะน่าจะย้ายสลับออกมา
ใช่ใช่ก่อนนี้เคยมีข่าวนิวคาสเซิลด้วย
ใช่
ในพรีเมียร์ลีกนะครับ
ซัมเมอร์นี้น่าจะจริงจังมากขึ้น
โอเคครับ
นะครับอ่ะไปที่เรื่องไหนต่อ
อ่ะ เอาอังกฤษให้หมดเลยไหม
สเปอร์
สเปอร์แล้วมีอาจจะได้เห็นพอลแกสคอย
ครับ
มาใส่ชุดสเปอร์อีกครั้งเป็นคือสเปอร์มีโปรแกรมอยู่แล้วทีมตำนานของสเปอร์เจอกับอินเตอร์วันที่30มีนาคมเป็น
ครับ
อยู่ในช่วงทดลองสนามใหม่ด้วยนั่นแหละคือเกมแรกเนี่ยเดี๋ยวให้
เออ
U18 ใช้ก่อนเจอกับซาแธมป์ตันวันอาทิตย์นี้
อืม
30มีนาเนี่ยจะให้ตำนานสเปอร์เจอตำนานอินเตอร์
ครับ
เกมการกุศลด้วย
ใช่
เดลิเมลบอกว่าอยากสเปอร์อยากให้พอลแกสคอยมาด้วยก็เดี๋ยวจะติดต่อไปนะครับแกสคอยเนี่ยอยู่ปี
อืม
1988 ถึง 1992 ได้ FA ครับสมัยหนึ่ง
ครับ
ขณะที่แกสคอยบอกพร้อมเต็มที่ครับ
ส่วนด้วย
บอกว่าถ้าสเปอร์ติดต่อมาผมพร้อมครับ
สภาพเฮียไหวเหรอ
ทวิตบอกนั่นแหละอาจจะกี่นาที
นี่ไม่รู้เลยว่าแกสกอยกับมาราโดน่าใครดีกว่ากันช่วงเนี้ย
เออ เดินไม่รู้เป็นไงนะมีเคยติดเหล้านะอย่างที่ทุกคนรู้ดีนะฮะ
ครับ
ก็ประมาณนั้นจะได้ทดสอบสนามใหม่จะได้เห็นแกสคอยในชุดสนามของสเปอร์อีกครั้งดูแล้วน่าจะมีโอกาสนะผมว่า
อืม ใช่ ค่าตั๋ว5 บาท 10 บาท
อืม
นะฮะแต่ว่าเกม UCL กับ Man City ออกมาแล้ว
อ่า
60 ปอนด์แม่เจ้า
โขกกันหน่อย
คือถูกสุดเนี่ย
โขกกันนิดนึงโขกกันนิดนึง
หนัก นะครับอ่ะไปที่เรอัลมาดริดบ้างนะครับ
ครับ อ่า
สำหรับการ ฟื้นฟูศิลปะวิทยาการ <laughs> ช่วงยุคเรเนซองส์นะครับอ่ะมาดริดก็มีข่าวว่ามีเป้าหมายสำรองแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้เอเดนอาซาจริงๆเนี่ย
ครับ เออ
นะครับมันจะไม่ได้เหรอ
ผมว่าไม่พลาดอ่ะเอาจริง
นี่แทบจะแต่งตัวรอแล้วนะ
อ่ะ อันนี้แต่เผื่อแบบว่าในกรณีที่มันไม่ได้ย้ายจริงๆอะ
ครับอาจจะยากเรื่องแบบค่าตัวอะไรอย่างงี้หรือเปล่ายึกยักกันน่ะ
แล้วก็เชลซีโดนแบนอะไรเงี้ยอาจจะไม่อยากขายอะไรเงี้ย
ครับก็มีข่าวว่าถ้าเกิดว่าซื้ออาซาไม่ได้จริงๆก็จะพุ่งเป้าไปที่เฟลิเป้อันเดอร์สัน
ผมมาจากสกายสปอร์ตด้วยนะเป็นสื่อที่เชื่อถือได้เลยอะ
ใช่ถ้ามันไม่ใช่จากดอนบาลอนอะไรพวกนี้ไง
<laughs> สกายนี่คือฟังได้เลยอะ
ใช่นะฮะบอกว่าจะไปเอาเฟลิเป้อันเดอร์สันซึ่งย้ายจากลาซิโอมาเล่นกับเวสต์แฮมแล้วก็ผลงานดีต่อเนื่อง
ครับผม
นะครับเป็นตัวหลักในแนวรุกไปแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเอาจริงหรือไม่จริงแต่ว่าอันเดอร์สันนี่มันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือมันไม่ค่อยสม่ำเสมอ
อืม ครับใช่
นะฮะแล้วถ้าโดนอาการเจ็บทีก็จะพัก นานพอสมควร
หรือก้าวไปอีกระดับยังไม่ได้นะเพราะว่าตามตรง
ครับ อ่ะไปกันที่เรื่องพี่โด พี่โดลูกเป้าแล้วกัน
พี่โดเขย่าเป่า
เออ นะ
ก็โดนเหมือนกันเลยกับ
อย่างที่คาด
เดียโก้ซิเมโอเน่เท่ากันด้วย
ครับ
20,000 ยูโร 700,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง
เท่านั้นเอง
ถ้าลูกเป้าก็
การไป <laughs> ทำท่านี้แล้วโดน700,000เนี่ย
นั่นแหละ 700,000 บาท
คือเราไม่มีทางไปทำแน่นอนอ่ะ
ถูกต้องคือคุณต้องรวยจริงเดี๋ยวทำแบบนี้ได้นะคือ
เออ ผมว่าผมต่อให้ผมแบบไปดื่มไปอะไรมากขนาดไหนก็ไม่ทำ
เออ ถูกต้อง
<laughs> ทำตัวให้โดน700,000ขนาดนั้นอ่ะ
คือโรนัลโดเนี่ยไปทำต่อหน้าแฟนบอลแอตมาดริดด้วยตามที่เขาเขียนมาเลยนะ
อ่า ครับ
แล้วก็ตั้งใจอยู่แล้วแหละที่จะเอาคืนซิเมโอเน่
อ่า
แล้วก็แต่ยังดีคือมันไม่โดนแบนแล้วผมว่ามันดีตรงที่ ซิเมโอเน่โดนแบนไปก่อนแล้วไอ้โดนลงโทษไปก่อนแล้วโดยการปรับเงินไง
เออ มันก็เลยมีแบบมาตรฐานไว้แล้ว
ใช่ถ้าคุณยอมแบนโรนัลโดเนี่ยไม่ได้นะแต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยมันก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะเหมือนเป็นการยั่วยุแฟนบอล
อืม ใช่ก็ต้องโดน
ฝั่งตรงข้ามเพราะว่าอย่างซิเมโอเน่เนี่ยทำใส่แฟนบอลตัวเอง
ครับ
หันหน้าใส่แฟนบอลตัวเองแต่ทำใส่ใครไม่รู้แหละแต่ว่าโรนัลโดเนี่ยมัน
เออ ทำใส่ทางนู้น
ใส่ทางนู้นเลยไง
เออ
ก็โดนไป700,000 กว่าบาท
ครับ
ก็ไม่รวยจริงทำไม่ได้ท่านี้นะฮะ
เออ เผลอๆยูเว่จ่ายให้ด้วย
ครับก็โห3ลูกขนาดนั้น
ก็ต้องโอ้อะ
ต้องโอนะ
เออนะครับครบถ้วนแล้วสำหรับ
ขอทวนครับ
ข่าวของเรานะฮะอ่ะนี้มาดูคอมเมนต์กันบ้าง
โอ้โหคุณกรวิทย์ ส่งมาอีกแล้วนะฮะ
ครับ
คัง ซึงกีอะฮะ
อ๋อ Red Velvet เหรอ
อ๋อ โอ้โหดีอีกแล้วดีอีกแล้วเรดเวลเวทนี่ไอรีนใช่ไหม
โอ้ยเพียบ
ไอรีนดีผมนะ หาเรื่องให้ใช้ YouTube อีกแล้วนะครับคุณกรวิทย์เนี่ย <laughs> คุณชารุวรรณนะส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาคุณสมบูรณ์เหมือนกันนะครับ
ครับ
คุณธีรวัฒน์บอกว่าพี่ต้อยนั่นเองนะบอกว่าสวัสดีครับกอล์ฟก๊อต
อืม
3G
ครับผมสวัสดีครับ
ตื่นเมื่อไหร่สิ่งแรกที่ทำคือเปิดทุกวัน
ครับผมสุดยอด
ขอบคุณครับคุณกรวิทย์บอกสักคนเถอะหามา2ปีแล้วตัวแทนเฟอร์นันดินโญ่
เออ
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยว
ซาอูลใช่ไหมเขามาว่า
ซาอูนะคุณสุริยาสุยะเรือนแก้วบอกเดอริกไปเจ้าบุญทุ่มไปนั่งคุยกับโทมัสแฟร์มาเล่นแต่ถ้ามาเล่นกับฟันไดได้เล่นเลยทันทีนะ
เออ เออพูดถึงซาอูลเห็นข่าวว่าที่แอตมาดริดจะขายเพราะว่ามีเรื่องกับซิเมโอเน่
อ้าว
มีปัญหากับซิเมโอเน่
โอเคอย่างนั้นก็เป็นไปได้มากขึ้น
ก็เลยอยู่ราคานั่นแหละ80ล้านยูโร
โอ้โหนั่นแหละฮะแต่ก็แพงนะ
อืม
แพงแพงแพงนะฮะ ส่วนคุณชูชาติอ่ะเรื่องเดอริกนี่แถมมานิดนึง
ครับ
มีรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโวบอกว่าเดอริกแจ้งกับมิโนไรโอล่าเอเย่นของเขาแล้วว่าไม่ว่าทีมไหนติดต่อมาผมไม่ไป
เออ
ผมจะไปคัมป์นู
โอ้โห
จบนะจบ
ไม่หนุกเลย
ไม่ได้ลุ้นเลยอย่างนี้
ครับ
คุณชูชาตินะครับบอกว่าแล้วถ้ากุนอาเกโร่ได้4แชมป์บวกดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกแบบนี้พอจะเบียดบาลงดอร์เมสซี่กับโดได้เปล่าครับ น่าคิดว่ะ
ก็มีโอกาส
น่าคิด
เพราะมันเป็นพรีเมียร์ลีกด้วย
พรีเมียร์ลีกด้วยและแชมเปี้ยนส์ลีกต้องโชว์ของหน่อยนึง
อืม
ได้นะ4แชมป์มันไม่เกิดขึ้นมาก่อนนะ
เออสี่แชมป์ก็ต้องให้แล้วแหละ
ก็ต้องให้แหละ
จะเป็นอื่นไปไม่ได้
แล้วได้ดาวซัลโวด้วยต้องให้นะ
แล้วยังมีโคปาอเมริกาอีกนะ
ใช่ได้ ลืมคิดถึงเคสนี้เลยนะฮะ
เออ
ได้ โอ้โหไม่แน่ไม่แน่แล้วก็ไม่แน่ด้วยนะเรื่อง4แชมป์เนี่ย
ครับ
FA เนี่ยมีลุ้นสุดๆเลยพรีเมียร์ลีกก็ยังมีลุ้นแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้ซิตี้ชุดนี้นะฮะ
อ่า อืม ครับ
อ่ะคุณชาติสิริบอกว่าอาโนเจ็บถอนตัวทีมชาติเดี๋ยวพอวันเจอสเปอร์ก็วิ่งปลอ น่าจะป่วยการเมือง
อืม
คุณเอกภพนะครับขอความเห็นโปรแกรมเตะของแมนซิตี้หน่อยเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ครบก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวมากลับมาเรื่องนี้นะ
อ่า ครับ
คุณชาติสิริบอกว่าไอ้ที่พลาดนัดที่แล้วไม่ต้องแย่งกันรับผิดมันผิดด้วยกันทั้ง3คนนั่นแหละ
อืม
มิลเนอร์สกัดพลาดฟานไดค์หม่งคืนพลาดอาริซงก็รับพลาดจำไว้เป็นบทเรียนอย่าทำอีก <laughs> แล้วก็ส่งสติกเกอร์ขำๆมานะ แล้วก็คุณสมบูรณ์บอกวันนี้เชียร์ทีมชาติไทยครับก็หมายถึงเมื่อวานนะ
ครับ
ชนะไปเรียบร้อยนะคุณภูสิทธิ์บอกว่าอยากได้เดอลิกฟานไดช่วยด้วยแต่บาซ่าก็เชียร์งั้นไปไหนก็ได้ถ้าไม่ได้ไปบาซ่ามาหงนะน้องลิก
อืม
ครับผม ช่วงนี้ไม่ได้เข้าแคมป์อาจจะคุยกันอยู่ก็ได้นะ
ครับ
เป็นไปได้เอายอดแชร์ก่อนแล้วกันแล้วค่อยปิดท้ายเรื่องโปรแกรมแล้วกันฮะคุณสมบูรณ์เอี่ยมสะอาดคุณภูสิทธิ์นะคุณเอกรัตน์คุณซันมณีโชติ
เออ ครับ
คุณชาติสิริคุณสราวุธชูอินคุณกรวิทย์คุณจงรักพี่โน้ตแอนฟิลโรสนะครับคุณหลังลานิญาเชลซีครับผม
ครับผมนะฮะอันนั้นก็คือยอดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะครับยอดไลค์ยอดแชร์คอมเมนต์นะฮะทีนี้มาดูโปรแกรมแมนซิตี้ที่มีแฟนๆของเราถามเข้ามานะครับโปรแกรมแมนซิตี้เราก็เอาของลิเวอร์พูลมาเทียบด้วยของลิเวอร์พูลผมดูแล้วต้นร้ายปลายดี
ครับ ครับ ใช่
คือต้นนี้หนักเลย
หนัก หนักหนักต้นเนี่ยแหละ
สเปอร์เซาท์แฮมป์ตันซึ่งดีขึ้นมาแล้ว
เล่นในบ้าน เซาท์แฮมป์ตันไปเยือนไม่ง่ายนะฮะ
ปอร์โต้นี่ก็ตัดขยับออกไปก่อนนะฮะยกไปก่อน
แต่ก็ต้องเน้นไงต้องส่งชุดใหญ่เล่น
แล้วก็มาเจอเชลซีอีก
ครับ
นะครับแล้วก็ไปเยือนปอร์โต้
ต่อด้วยปอร์โต้เพราะฉะนั้นเนี่ย
แล้วก็ มาเบาช่วงหลัง
ช่วงหลังเนี่ยเจอคาร์ดิฟไปเยือนเล่นในบ้านเจอฮัดเดอร์ฟิลด์ไปเยือนนิวคาสเซิลในบ้านเจอวูฟโห
ครับ คือนัดสุดท้ายเจอวูฟเนี่ยอาจจะเป็นนัดที่วูฟไม่ต้องคือวูฟมันอยู่ใน
ใช่ใช่เอา
จุดที่ไม่ลุ้นอะไรแล้วไง
วูฟมันน่ากลัวก็จริงแต่ว่าถึงตรงนั้นเนี่ยอาจจะลอยตัวแล้ว
แล้วเล่นในแอนฟิลด์ด้วย
ใช่
ถ้าลิเวอร์พูลผ่านช่วงแรกไปได้เนี่ยจนถึงเกมกับเชลซีเนี่ยนะ
โอ้โห
ผมว่า
ใช่ 4เกมหลังเผลอๆ12แต้มมันเนี่ย
ใช่ถ้าเกิดว่าเก็บได้หมดเนี่ยนะ
เป็นเล่นไป ครับ
มีโอกาส
ผมว่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยสำคัญตรงที่เกมแรกลิเวอร์พูลเล่นในบ้านเนี่ยต้องอัดให้หนัก
อืม ครับ
เกม2จะได้ไม่เหนื่อยมาก
อืม
เพราะว่ามันจะต่อเนื่องกับเกมของเชลซีด้วย
ใช่ที่หนักสุดของลิเวอร์พูลนะในโปรแกรมที่เหลือผมว่าเกมไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน
ใช่เห็นด้วย
เพราะนอกนั้นอยู่แอนฟิลด์หมดเลยแล้วก็เกมเยือนนิวคาสเซิลซึ่งนิวคาสเซิลในบ้านนี่
ดูแอนฟิลด์ ครับ
ผีเข้าผีออก
ใช่
ยกเว้นว่าลาฟาจะประเคนนะ <laughs> อันนี้พูดเล่นอันนี้พูดเล่นไม่มีหรอกถ้าเกิดจุดนั้นนิวคาสเซิลเกิดจะล่อแร่ขึ้นมาก็ยุ่งนะฮะ
<laughs> ครับครับ แต่นี้ยังไม่รวมโปรแกรมในกรณีที่เข้ารอบรองชนะเลิศ
อืม
ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
ใช่
ผมว่าถ้าเอาเรื่องความมั่นใจนะถ้าผ่านโซนไปเยือนเซาแธมป์ตันได้เนี่ย
อืม
เดี๋ยวเจอสเปอร์ก่อนนะผ่านได้ไปเยือนเซาแธมป์ตันได้แล้วก็ชนะเชลซีอีกนะ
ครับ อืม
ที่เหลือเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลไม่กลัวใครแล้วฮะ
ติดบูทเลย
ใช่แต่ว่าถ้ามีสะดุดเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ใช่ส่วนฝั่งแมนซิตี้นะครับแมนซิตี้นี่ต้นกับท้าย
ครับ
โอเค
โอเคแต่ตรงกลาง
แต่กลางนี่หนักหนักแบบหนักอึกเลย
<laughs> เจอสเปอร์ให้เบื่อหน้าไปเลยอะ
นะฮะคือเริ่มเนี่ยไปเยือนฟูลแลมก่อนนะครับฟูลแลมก็ผีเข้าผีออกอ่ะคือโอเคมันดีขึ้นก็จริงแต่มันก็ยัง
โอเค เกมรับแย่ ใช่ใช่และเกมรับแย่นะฮะ
สู้คนอื่นไม่ได้อยู่ดี ใช่แล้วก็
โอ้โหสามเกมนี้9แต้มได้เลยอะ
เล่นในบ้านด้วย2นัดติดใช่ไหมเจอคาร์ดิฟกับไบรตัน
ใช่ ครับ
นะครับน่าจะไม่พลาด
โอ้โห 9แต้มได้ครับ
แต่หลังจากนั้นก็เป็นแชมเปี้ยนส์ลีกละหนัก
ไปเยือนสเปอร์
คือเริ่มตั้งแต่เกมนี้เลยหนักเกมนี้เลย
ใช่
ไปเยือนสเปอร์กลับมาเล่นเกมลีกไปเยือนพาเลซ
พาเลทที่ สะดุดมาตอนเล่นในบ้านเนี่ย โอ้ยากนะผมว่าเกมเนี้ย
ใช่เล่นกับพาเลซแล้ว เจอสเปอร์อีก
สองเกมติด
ใน UCL 2เกมติดทั้งใน
อ่า
UCL แล้วก็ในพรีเมียร์ลีกนะฮะแต่ยังดีที่เล่นที่เอติฮัด
โอ้ โหหนักว่ะ
นะครับแล้วหลังจากเจอสเปอร์เสร็จเจอแมนยูอีก
โอ้โห
ไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดอีก
โอ้ยาก
แล้วยังดีหลังจากนั้น3นัดสุดท้ายนี่แหละสำคัญ
ครับ
นะครับไปเยือนเบอร์ลี่นะฮะแล้วก็เปิดบ้านเจอเลสเตอร์
อืม เอาในบ้านเนี่ย
ที่เล่นทีมใหญ่มานักต่อนักแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็นัดสุดท้ายไปเยือนไบรตัน
อืมอ๋อไอที่ตอนแรกเจอไบรตันเนี่ยเป็นเอฟเอคัพที่บอก9แต้มเต็มน่ะก็คือถ้าในลีกก็แค่6แต้มเต็มก็คือในบ้านไปเยือนฟูแล่มในบ้านเจอคาร์ดิฟ
ใช่ ครับ ใช่เดี๋ยวเราดูกันวันที่12พฤษภาคมนี้
โอ้โหกลางหนัก
นะครับว่าจะยังไงนะครับคือถ้าวัดแชมป์ถึงนัดสุดท้ายจริงๆเนี่ยโอ้ลิเวอร์พูลดูดีมากเพราะว่าเล่นในแอนฟิลด์ด้วย
ดูดีมาก ใช่ครับใช่ครับ
นะครับส่วนซิตี้ไปเยือนไบรตัน
โหไปมาผมว่าลิเวอร์พูลดูได้เปรียบหน่อยๆนะคือถ้าผ่านไอ้สี่อันแรกได้เนี่ย โอกาสสูงมากฮะแต่ว่าซิตี้เนี่ยมันจะมีช่วงที่มันต้องกลับมาเหนื่อยไง
ครับ
ครับโอ้โหแล้วไอ้ section นี้หนักจริง และพักตัวไม่ได้เลยเพราะแชมเปี้ยนส์ลีกทุกเกมต้องเน้นอยู่แล้วนะฮะ
ครับทั้งสองทีมพลาดไม่ได้แล้ว
ครับ
ว่าพลาดไม่ได้เลยอ่ะแม้แต่แต้มเดียวยังไงก็ต้อง3แต้มไว้ก่อน
ไม่ได้เลย ครับโอ้เพราะฉะนั้นช่องว่างแต้มเดียวนี่แทบนิดเดียวอ่ะ
ใช่ผมว่าซิตี้เนี่ยยาก
ยากผมว่าซิตี้ดูยากกว่านะ
โปรแกรม คือลิเวอร์พูลแบ่งชัดเจนเลย
ครับ
ช่วงที่หนักคือช่วงหลังจากเกมทีมชาติ
ถูกต้อง
ทุกคนคนที่ไม่เตะก็พักมาเต็มที่
ใช่
ซาร่าไม่ได้เล่น
ครับ
เทรนต์ก็ถอนตัวไปแล้ว
ใช่
แล้วก็มีคนอื่นอีกไอ้ฟานไดนี่ร่างกายเหนือมนุษย์อยู่แล้วช่างมัน
โอ้อันนี้ไม่มีทางเจ็บอยู่แล้วคนนี้
<laughs> หรือว่าคนอื่นอย่างฟิมิโน่หรืออะไรพวกเนี้ย ก็อาจจะมี
ฟิมิโน่อาจจะ rotation ได้เพราะบราซิลฟิมิโน่ไม่ถึงกับเป็นตัวจริง
ใช่
ตลอดนะ
นะกลับมาก็อาจจะเรื่อง jet lag อะไรด้วยเนาะ
ใช่ใช่
นะฮะแต่ว่ายังมีตัวอื่นอยู่นะครับ
ครับ อ่ะลุ้นกัน
ถ้าดูโปรแกรมก็พวกเราสองคนคิดตรงกันว่าลิเวอร์พูลดูได้เปรียบกว่า
ดูได้เปรียบกว่าดูดีกว่า
ดูดีกว่านะฮะเพราะว่าซิตี้มันเจอแบบหนักๆๆๆๆๆอ่ะ
ครับผม หนักแบบถ้านับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่หก
ใช่
ห้าเกมติดต่อกันที่เป็นเกมหนัก
และอีกการเจอหนักเนี่ยมันจะส่งผลไปถึงการเจอเกมเบาด้วยนะเพราะอย่างนัดที่แล้วสมมติเจอเกมหนักมาเนี่ยมันล้าร่างกายมันล้าจิตใจมันก็ล้าสมมุติไปชนะยากแบบหืดจับเนี่ยมันไปส่งผลหมด
ใช่ครับ ถูกต้อง ครับ ใช่ และซิตี้ไอ้ที่บอกว่าหนักที่ว่าเนี่ยคือกลางสัปดาห์สุดสัปดาห์กลางสัปดาห์สุดสัปดาห์ทั้งหมดเลยนะเพราะว่ามันเป็นการเจอสเปอร์ในแชมเปี้ยนส์ลีกไง
ใช่
ที่มาคั่นกับการเจอพาเลสแล้วเสร็จแล้วก็ไปต่อด้วยการเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ
มันเป็นโปรแกรมต่อเนื่องด้วยนะครับ
การเหยียบเรือ4แคมมันจะส่งผลตรงนี้แหละ
ถูกต้องเหนื่อยตรงนี้แหละนะฮะ
นะ จะส่งผลช่วงนี้แหละ
ครับ
นะครับครบถ้วนแล้วสำหรับ Morningtalk ของเราในวันนี้นะฮะติดตามได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ